กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะคะของรายการคนรู้จริงนะคะเมื่อวานนี้นะคะเราพูดถึงโครงการหมู่บ้านศีลห้านะคะแล้วก็ติดค้างกันไว้ว่าเอ๊ะจะมีตัวเลขสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ทราบตัวเลขมาแล้วนะคะจากยอดใบสมัครที่เข้ามาตอนนี้สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะทั้งหมด
ค่ะ
4,679,014 คนนะคะก็เป็น
อืมค่ะ
ใบที่เข้ามานะคะแล้วก็
เป็นบุคคลเนอะให้สมัครเป็นบุคคล
ใช่ค่ะแล้วก็จะแยกด้วยนะคะว่าแต่ละจังหวัดนั้นจังหวัดไหนมีตัวเลขที่สูงนะคะแต่ใบสมัครที่มาสูงสุดตอนนี้ต้องชื่นชมจังหวัดลพบุรีนะคะเข้ามาถึง 78% ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะเยี่ยม
ซึ่งยอดใบสมัครมาถึง 415,723 นะคะแล้วก็ประชากรที่ได้เข้าร่วมโครงการสูงสุดก็เหมือนกันนะคะที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นตัวเลขที่ต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะว่า ลพบุรีเขาทำได้
เจ้าเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็เจ้าคณะจังหวัด
นะคะเจ้าเมืองเก่ง ต้อง ค่ะต้อง
นะเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับผู้ที่มีส่วนในโครงการนี้แล้วก็
ค่ะ
คุณแอดคาราบาวด้วยที่ร้องเพลงนะคะเมื่อตอนต้นรายการเพลงศีลห้าฟังแล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าการรักษาศีลห้าก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะคะเราสามารถทำได้แล้วก็อย่าลืมไปชวนบุคคลอันเป็นที่รักของเราในบ้านเรานะคะวันที่30เดือนนี้นะคะวันอาสาฬหบูชาวันที่31วันเข้าพรรษาก็เข้าพรรษานี้รักษาศีลห้ากันนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะศีลห้านะคะทำให้หล่อรวย หล่อสวยรวยฉลาดค่ะ
รวยฉลาด แล้วก็จะตามด้วยสมปรารถนาด้วยนะ
ก็ <laughs> ใช่ใช่ใช่ <laughs> ต้องการอะไรปรารถนาอะไรก็จะได้ดังที่เราปรารถนาเพราะทุกอย่างมันจะราบรื่นนะแล้วก็มีสมาธิแล้วก็มีคนที่มาช่วยเหลือเราไม่ว่าจะคิดแค่คิดเนี่ยคนก็เริ่มจะมาช่วยแล้วนะคะลงมือปฏิบัติรับรองโครงการใหญ่แล้วก็ไม่หนักหนาสาหัสนะคะสามารถทำสำเร็จได้ลุล่วงในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็หรือตรงตามกำหนดการได้เลยค่ะ
นะคะ ค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อตอนต้นรายการเราพูดกันถึงเรื่องของภัยแล้งนะคะซึ่งพี่ต้อยเองนั้นได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพะเยาแล้วก็นำภาพมาให้พวกเรารายการคนรู้จริงก็จะได้เห็นภาพจริงๆเป็นบรรยากาศจริงๆที่เกิดขึ้นแต่ในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะก็ทำให้หลายๆคนก็มีความวิตกกังวลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เคยเดินทางไปที่ตลาดอัมพวานะคะเราก็จะพบว่าเป็นเรียกว่าภูมิชาวบ้านนะคะในเรื่องของการทำของขนมค่ะ
อืม ค่ะ เคยไปครั้งหนึ่งประทับใจค่ะ
โอ้รีบไปหลายครั้งเลยค่ะเพราะตอนปีที่ยังเป็นสสอยู่เนี่ยนะคะ <laughs> ได้พาลูกบ้านไปเที่ยวนะคะเวลาไปจัดสัมมนานะคะการเคหะบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราพาลูกบ้านไปแวะที่ตลาดอัมพวาจะมีความรู้สึกว่าโอ้คนไทยสมัยก่อนบรรยากาศเป็นอย่างนี้นี่เองพายเรือนะคะแล้วก็
อ๋อเหรอฮะ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ทำอาหารจากที่บ้านมาก็จะเป็นของที่เป็น handmade เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำเสื้อผ้าที่เป็นเรียกผ้าลายหมักลุกผ้าลายผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะแล้วก็สวยงามมากอาหารการกินก็ราคา
ค่ะ
แล้วก็ย่อมเยาราคาพอซื้อกันได้
ค่ะ มีแทบทุกอย่างเลยเนาะอาหารคาวอาหารหวาน
ค่ะ3 ถุงร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ซื้อเป็นของฝากมาแต่ภาพที่น่าตกใจนะคะก็คือเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการแชร์ภาพที่ตลาดน้ำอัมพวาในสภาพที่น้ำในคลองนั้นแห้งขอดทีเดียวนะคะดูจากในภาพเห็นว่าเรือจอดนิ่งเลยนะคะเพราะไปไม่ได้นะคะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ในโลกโซเชียลที่มีการแพร่หลายคนนั้นตกอกตกใจกันไม่น้อยนึกว่าเอาแล้วภัยแล้งทำพิษนะคะตลาดน้ำเก่าแก่แบบนี้เอาแบบเจอปัญหาภัยเขาแล้วนะคะ
ค่ะแต่ว่าไปไปมาๆก็มีการแถลงออกมานะคะว่า ภาพน้ำแห้งขอดเนี่ยเกิดจากปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะ ซึ่งเป็นสภาวะปกติของแม่น้ำที่อยู่ติดกับทะเลในแถบที่ราบลุ่มปากแม่น้ำซึ่งจะว่าไปแล้วคลองในสภาพน้ำลงก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งเห็นน้ำแห้งเหือดก็ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงน้ำก็จะเอ่อขึ้นมาเต็มตลิ่งได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็การที่น้ำนี่ลดลงจนแห้งขอดแบบนี้นะคะไม่ได้แปลว่าตลาดน้ำอัมพวาจะต้องปิดหรือว่าหยุดขายของนะคะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ยังค้าขายกันอย่างคึกคักค่ะนักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินทางกันมาอย่างคับคั่งนะคะเช่นกันนะคะนอกจากจะพากันไปเห็นภาพจริงๆแล้วไทยรัฐออนไลน์นะคะที่ได้นำเสนอภาพข่าวก็มี10เรื่องน่ารู้ของตลาดอัมพวาซึ่งไปรวบรวมมาให้ชมกันค่ะ
ค่ะเรื่องที่1นะคะตลาดน้ำอัมพวานั้นเป็นตลาดน้ำที่ตั้งอยู่ใกล้กับวัดอัมพวาเจติยารามในจังหวัดสมุทรสงครามนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์อีกแห่งหนึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศก็คงให้ความสนใจหลั่งไหลเดินทางไปเที่ยวสม่ำเสมอไม่ขาดสายเลยค่ะ
ค่ะ2ก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าพื้นที่ชุมชนแห่งนี้นี่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มนะคะที่ราบลุ่มปากแม่น้ำที่ติดกับทะเลทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงทุกวันค่ะโดยที่ชาวบ้านที่นี่ก็ต่างเคยชินแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติเองนะคะคลองอัมพวาตามปกติก็จะมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น2ครั้งใน1วันก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นค่ะ
ค่ะเรื่องนารุที่3โดยเฉพาะช่วงที่ 23 มิถุนายน 2558 ที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อมูลจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือระบุว่าระดับน้ำในวันดังกล่าวเนี่ยในช่วงน้ำลงมีการลดระดับลงมากที่สุดอาจเนื่องมาจากว่าช่วงนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำแม่กลองมีน้อยก็เลยทำให้น้ำไหลเข้ามายังคลองอัมพวาน้อยลงไปด้วยแต่หลังจากนั้นในช่วงน้ำขึ้นปริมาณน้ำก็จะขึ้นมาเป็นปกติค่ะ
ค่ะ4นะคะก็สามารถจะมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเหมือนเดิมนะคะซึ่งจะทำให้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปนอกจากนี้ค่ะตลาดน้ำอัมพวานั้นก็มีสิ่งพิเศษที่น่าสนใจก็คือพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะคะเก็บรักษารูปแบบอาคารกลางแจ้งแล้วก็ยังมีเอกลักษณ์ของบ้านไม้เรือนเก่าแก่รวมไปถึงวิถีชีวิตริมน้ำดั้งเดิมค่ะ
ค่ะแล้วถ้าจะให้ดีนะคะ แนะนำว่าให้ไปเดินเที่ยวตลาดในช่วงแดดร่มลมตกหรือตั้งแต่ บ่าย 3 โมงไปนะคะในคลองอัมพวาก็จะมีพ่อค้าแม่ขายพายเรือขายอาหารเครื่องดื่มหอยทอดก๋วยเตี๋ยวกาแฟโอเลี้ยงขนมหวานต่างๆก็สามารถสั่งจากในเรือแล้วก็นำมานั่งรับประทานได้ที่ริมน้ำโดยรอบก็มีที่นั่งให้ค่ะ
ค่ะเห็นจากในภาพนี้บอกว่าเป็นตลาดน้ำแต่จริงๆก็ไม่ได้ขายของกันเฉพาะในคลองนะคะก็มีรถเข็นขายบนบกด้วยตลาดน้ำอัมพวาก็เป็นตลาดน้ำยามเย็นที่ให้บรรยากาศแบบสบายๆมีเพลงฟังนะคะเป็นเสียงตามสายของชาวชุมชนบางครั้งเนี่ยก็จะมีดนตรีย้อนยุคที่เข้ากับบรรยากาศตลาดน้ำโบราณค่ะ
กิจกรรมของนักท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำยามเย็นอัมพวาเนี่ยนะคะก็เป็นจุดสนใจเรื่องที่7นะครับว่านอกจากเดินเที่ยวชมตลาดหาซื้ออาหารรับประทานแล้วก็ยังสามารถติดต่อขอเช่าเรือเพื่อล่องชมชุมชนริมน้ำนะคะสามารถซื้อของระหว่างล่องเรือกับเรือขายของที่สวนทางไปมาได้ด้วยก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง ที่ต้องลองไปสัมผัสแล้วก็เรือก็จะพาล่องไปถึงจุดที่กวนน้ำตาลปึกขายนักท่องเที่ยวก็จะได้ชิมน้ำตาลสดกันเลยนะคะแล้วก็เห็นกรรมวิธีว่าเขาทำน้ำตาลปึกกันอย่างไรค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการล่องเรือนะคะไปเที่ยวชมดูหิ่งห้อยในยามค่ำคืนค่ะปัจจุบันก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะแสงหิ่งห้อยจากต้นลำพูที่มีความสวยงามแล้วก็อากาศที่เย็นสบายในขณะที่นั่งเรือนะคะมีบริการแบบเป็นรอบๆแบบเหมาลำก็มีค่ะหรือเป็นแบบหมู่คณะแบบส่วนตัวก็มีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในปี 2550 นะคะก็ชุมชนริมคลองอัมพวาเนี่ยได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดรางวัลเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมโอ้โหน่าปลื้มกับพี่น้องชาวอัมพวาด้วยนะคะซึ่งก็เป็นรางวัลที่เขาให้ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกแห่งองค์การยูเนสโกนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการอนุรักษ์อาคารเก่าแก่ซึ่งเราไปดูแล้วมาแต่บรรยากาศนี่ต้องถ่ายรูปไว้นะคะตัวเราต้องไปอยู่ในภาพนั้นด้วยถ่ายเห็นตัวเรานะเซลฟี่ <laughs> นี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าประทับใจมากๆเลยว่าได้รับรางวัลโอ้โหระดับโลกแล้วเลยนะคะยูเนสโกค่ะ
ค่ะ มาพูดถึงเรื่องการเดินทางบ้างนะคะอยากเดินทางไปอัมพวาก็มีเดินทางโดยรถยนต์ค่ะโดยใช้ถนนพระราม2นะคะหรือสายธนบุรีปากท่อก็เดินทางไปที่ทางหลวงหมายเลข35นะคะไปถึงกิโลเมตรที่63เข้าตัวเมืองสมุทรสงครามผ่านตัวเมืองจากนั้นก็ใช้ทางหลวงนะคะ325สมุทรสงครามบางแพนะคะกิโลเมตรที่36-37ก็จะมีทางแยกเลี้ยวซ้ายนะคะเข้าไปก็จะเป็นอุทยานรัชกาลที่2ค่ะตลาดน้ำจะอยู่ใกล้ๆกับอุทยานรัชกาลที่2ส่วนถ้าใครนะคะจะเดินทางโดยรถประจำทางก็นั่งรถประจำทางสายกรุงเทพดำเนินสะดวกมาถึงตลาดน้ำอัมพวาได้เลยค่ะ จริงๆตอน รับน้องนะรับน้องของตอนที่เรียนจุฬาก็เด็กๆในรุ่นก็ไม่ใช่เด็กแล้วค่ะแก <laughs> อายุเยอะกันละ
<laughs>
ในรุ่นเนี่ยนะคะก็รวมตัวกันบอกว่างั้นไปตลาดน้ำอัมพวากันไปนอนพักหนึ่งคืนนะคะก็ไปก็จะเป็นเหมือนโฮมสเตย์ใช่ค่ะเป็นห้องใหญ่ๆนะคะสองห้องห้องหนึ่งผู้หญิงห้องหนึ่งผู้ชายห้องผู้ชายมีน้อยก็ห้องเล็ก
อืม พักโฮมสเตย์ นอนรวมเลย อืม ห้องน้ำพอไหม
พอค่ะเพราะว่าเป็นบ้านขนาดใหญ่นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คือบ้านเนี้ยนะคะที่เขาเปิดทำเป็นโฮมสเตย์เนี่ยตรงข้างหน้าที่ติดกับแม่น้ำติดกับลำคลองเนี่ยนะคะก็ตอนเช้าก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยค่ะที่แบบพายเรือมารับบิณฑบาต
ค่ะ โอ
นะคะก็ตื่นกันมาตอนเช้ามาใส่บาตรบรรยากาศแบบเหมือนเราย้อนอดีตไปในสมัยสัก100ปีที่แล้วที่เขาบอกว่าโอ้ยมองไปที่ไหนกรุงเทพมหานครก็มีแต่พายเรืออะไรเงี้ยนะคะ
้ เยี่ยมเลยอืม ค่ะ ค่ะ
พอมาเห็นบรรยากาศแล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาเราลงไปเที่ยวตลาดเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่เป็นชาวบ้านเนี่ยที่พูดคุยแล้วก็ราคาก็เป็นกันเองนะคือถ้าเกิดใครที่มีเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติอยากจะพาไปดูว่าเอ๊ะคนไทยเขาในอดีตอยู่กันยังไงตลาดน้ำอัมพวาเป็นทางเลือกหนึ่งเลยนะคะที่น่าสนใจหรือถ้าลองไปสัมผัสนะคะบรรยากาศแบบตอนไม่มีน้ำดูนะคะก็ไปถ่ายภาพเพราะว่าอะไรที่ไม่เคยเกิดแบบนี้นะคะแบบปกติน้ำเต็มนะคะ
อืม
<laughs> ช่วงนี้น้ำหายไปก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้อย่างที่พี่ต้อยบอกนะคะเซลฟี่เก็บไว้นะคะก็จะได้เห็นกับตาตัวเองด้วยก็ถือเป็นการส่งเสริมนะคะไม่งั้นพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดอัมพวาเงียบเหงาแย่เลยบางคนบอกโอ้น้ำไม่มีแล้วไม่ไปดีกว่ายังไปได้นะคะอย่างที่บอกไว้
ใช่ค่ะ อืม ใช่ใช่ อืม อ่า นะก็โอ้ทั้งหมดก็10
ค่ะ
มุมที่น่าสนใจของอัมพวาต้องขอชื่นชมว่า ชุมชนที่นั่นเขาให้ความร่วมมือกันไงไม่ฉะนั้นบอกว่าฉันไม่ยอมฉันจะทำบ้านแบบนี้ฉันจะรื้อทำใหม่แล้วไม่ชอบบ้านแบบเก่าอะไรเงี้ยแต่พอเขาอนุรักษ์ปุ๊บโอ้โหได้รางวัลยูเนสโกเลยนะ
ค่ะ จริงๆเป็นชุมชนที่น่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าชุมชนอัมพวาเนี่ยเล็กๆนะคะ
ค่ะ อุ้ย หลายท้องที่มาดูงาน
แล้วก็เขาจะมีเสื้อที่เวลาไปมาแล้วอัมพวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปมาแล้วผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีลายที่แต่ละบ้านที่เราเดินเข้าไปก็จะมีลายเฉพาะนะคะราคาก็มิตรภาพเรียกว่าไม่แพงมาก100กว่าบาทก็สามารถซื้อใส่ได้นะคะตัวใหญ่หน่อยอาจจะเพิ่มราคาไปอีก20บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
อืมอือหือ ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม อืม
พอใส่มามันก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับชาวชุมชนใครไม่เคยไปก็มีความรู้สึกว่าเวลาไปก็ต้องซื้อนะอย่างน้อยก็มีของฝากก็ไปมาแล้วนะอัมพวานะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าจะไปไกลๆก็อย่าลืมไปเที่ยวชมชุมชนรอบกวานพะเยาบ้างแล้วกันนะคะ
ค่ะที่พะเยามีเสื้อไหมคะไปมาแล้วผ่านพะเยา
<laughs> ก็มี <laughs> ค่ะเดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้วทั้งเป็นเสื้อยืดแล้วก็เสื้อผ้าพื้นเมืองเพราะมีการทอผ้าหลายชุมชน
ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะที่เขตอำเภอเชียงคำเชียงม่วนอะไรเขามีการทอผ้าของ ไตลื้อเนี่ยนะคะก็สามารถเอามาประยุกต์มาตัดแบบที่เราชอบได้เลยหรือว่าจะตัดแบบดั้งเดิมก็สวยนะคะค่ะทีนี้พอพูดถึงทางเหนือปุ๊บเนี่ยเราแวะดูที่เขื่อนสิริกิติ์นิดนึงนะคะ มีข่าวว่า เขื่อนสิริกิติ์นั้นนะฮะอาจจะ ลำบากแล้วล่ะเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกแล้วก็ระบายน้ำช่วยชาวนาก็จะได้น้อยนะเพียงแค่20กว่าวันเท่านั้นเองนะคะท่านผู้อำนวยการที่ดูแลเขื่อนสิริกิติ์นะคะก็ยอมรับว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วล่ะค่ะและถ้าหากว่าฝนไม่ตกเหนือเขื่อน และคาดว่าระบายน้ำช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาได้อีก23วันก็อาจจะต้องลดการระบายน้ำลงแต่ก็ ไม่กระทบน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคค่ะ
ค่ะก็เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ ดร.สุเทพเลิศศรีมงคลผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์นะคะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปัญหาน้ำในเขื่อนสิริกิติ์นั้นมีเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการระบายน้ำที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาค่ะที่ได้ลงมือทำนาปีกันไปแล้วหากไม่มีฝนตกเหนือเขื่อนก็จะต้องลดระดับการปล่อยน้ำหรือถ้าปล่อยน้ำในระดับนี้ก็จะมีโอกาสใช้เพียงแค่ 23 วันเท่านั้นถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะสาเหตุก็เพราะว่าใน 3 ปีนะคะตั้งแต่ปี 2555 2556 และ 2557 ไม่มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเลยค่ะ
ทางนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าพายุแต่ละลูกที่เข้ามาในประเทศไทยคาดหวังว่าจะได้น้ำฝนจากพายุลูกดังกล่าวแต่ก็ไม่มีตามที่คาดคิดไว้ก็เลยทำให้น้ำเหนือเขื่อน ไม่มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำติดต่อกันมา3ปีแล้วจนลามาถึงปีนี้ 2558 เนี่ยถ้าหากว่าฝนไม่ตกไปจนถึงเดือนสิงหาคมเขื่อนก็จะต้องลดการระบายน้ำจาก 17 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเหลือเพียง 11 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแล้วก็จะส่งผลกระทบในระบบนิเวศและผู้เลี้ยงปลาในกระชังแน่นอนเลยแต่น้ำอุปโภคบริโภคก็จะไม่ส่งผลกระทบค่ะ
ค่ะซึ่งในส่วนของการทำฝนหลวงนะคะที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีฝนตกเลยข้อมูลล่าสุดนะคะน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนสิริกิติ์นั้นมีปริมาณน้ำที่อยู่ในอ่างอยู่ที่ 3,216.63 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละ 33.82 นะคะซึ่งก็มีน้ำเหลือใช้ปริมาณน้ำให้ใช้นี่อยู่ที่ 366.63 ล้านลูกบาศก์เมตรถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละ 5.51 นะคะเท่านั้นซึ่งในแต่ละที่ก็มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำนี้อยู่ประมาณ 3.45 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะถือว่าน้อยมากแล้วก็ลดลงทุกวันนะคะในการเขื่อนเองนั้นได้ระบายน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคลุ่มน้ำน่านและผลักดันน้ำเค็มอยู่ 17 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีฝนตก เหนือเขื่อนก็จำเป็นจะต้องมีการลดระดับการปล่อยน้ำ หรือถ้าหากว่าปล่อยน้ำระดับนี้ก็คือวันละ 17 ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะสามารถปล่อยน้ำได้อีกเพียง 23 วันเท่านั้นนะคะถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตมากกว่าหลายปีที่ผ่านมาเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยได้ระบายน้ำตามแผนของคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำตามนโยบายของรัฐบาล ดังนั้นคณะอนุกรรมการก็เลยปรับแผนการระบายน้ำตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์จริงในปัจจุบัน และทางชลประทานก็ปรับแผนระบายน้ำตามสภาพน้ำในแม่น้ำและปริมาณฝนค่ะ
ค่ะก็ดูจากในภาพก็จะเห็นเลยว่าถ้าฝนยังไม่ตกลงมาเหนือเขื่อนนะคะปริมาณน้ำที่มีอยู่แค่
อืม
33% นี่หรือว่าร้อยละ33นี่ ใช้แค่23วันไม่ถึงเข้าพรรษานะคะเนี่ย
ใช่ที่กวานพะเยานะดร
<laughs> นะคะ ค่ะ
ปกติเนี่ยจุน้ำได้33 ล้านลูกบาศก์เมตร
อืม ค่ะ
แต่วันที่ไปเนี่ยวันที่3กรกฎาคมเนี่ย15ล้านลูกบาศก์เมตรหายไปเป็นครึ่งเลย
อืม โห
นะคะ
ค่ะ
โอ้แล้วก็คิดดูเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำออกไปท้ายที่ประตูน้ำแล้วอ่ะหลายอำเภอก็จะต้องแห้ง
อืม เรียกว่าขนาดต้นน้ำเพราะพะเยาอยู่เหนือนะคะน้ำที่จะต้องปล่อยลงมาเรียกว่ากลางน้ำหรือปลายน้ำนี่แย่เลยนะคะเพราะว่าการรับน้ำที่ต้องใช้กับภาคการเกษตรนี่ถ้า
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ขาดน้ำนี่ผลผลิตทางการเกษตรก็แห้งตายเลย
ใช่ค่ะเพราะตรงนั้นก็เป็นเมืองชุมชนเมือง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเอาไปใช้เพื่อการประปาเห็นไหมคะถ้าเกิดมันน้อยลงไปเนี่ยคือมันต่ำขนาดที่เรือหาปลาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมันน้ำมันน้อยมากเลยนะสส
อืม ค่ะ
เนี่ยจากตลิ่งจากฝั่งเนี่ยนะยุบลงไปเนี่ยประมาณ2เมตร
อืม ค่ะ
ดูดิอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นกับตา
เท่าๆกับที่ปทุมนะคะที่บอกลึกไป3เมตรที่ถนนแยกเลยนะเห็นภาพแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ
เออ อือฮึ อือฮึอือฮึ ใช่ได้ค่ะอันนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่า ฤดูกาลต่างๆมันแปรเปลี่ยนใช่ไหมคะว่าไม่เคยแล้งมันก็แล้งรุนแรง
อืม
ฝนไม่เคยน้อยมันก็น้อย3ปีเนี่ยฝนแทบไม่ตกเหนือเขื่อนเลยเนี่ยที่เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยถ้ากวานพะเยาก็เช่นกันแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่เพราะฉะนั้นท่านปลอดประสบก็เคยพูดอยู่แล้วนะคะพยากรณ์อากาศของหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้กรมอุตุนิยมวิทยารวมทั้งในระดับโลกเขาก็บอกแล้วนะว่า
ค่ะ อืม
ปริมาณฝนจะน้อยนะในปีนี้ให้ระวังเตรียมไว้ด้วยนะคะเรื่องน้ำเนี่ยและโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยเราเป็นห่วงมากทีนี้มาดูมาตรการของรัฐบาลนะคะว่าเขาทำอะไรบ้างนะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้งค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มาดูนะคะที่ การแก้ไขภัยแล้งนะคะตอนนี้บิ๊กตู่ก็สั่งให้ทำทันทีเลยก็เรื่องของธกส.ให้เปิดเงินกู้ 60,000 ล้านนะคะซึ่งบิ๊กตู่เนี่ยนะคะหรือท่านผู้นำเราเนี่ยนะคะก็สั่งขุดลอกคลองค่ะใต้อ่างเก็บน้ำสู้ภัยแล้งนะคะลั่นไม่ต้องประเมินสถานการณ์เหน็บนักข่าวฝนตกก็ต้องเปียกสินี่จี้ทางหลวงชนบทซ่อมถนนทรุดนะคะธกส.ก็ผุด3มาตรการช่วยเกษตรกรกว่า1ล้านรายนะคะ รวงเงินก็ 60,000 ล้านบาทแล้วก็กรมฝนหลวงก็ชี้นะคะผ่านวิกฤตแล้งสุดแล้วตั้งเป้าเติมน้ำในเขื่อนได้ไม่ต่ำกว่า100ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะสำหรับ